ผู้ชายเขารักแต่เขาไม่ยอมรับ เธอจะหน้าด้านอยู่ทำไม
ใช่ ความรักแบบฉันเนี่ย สังคมอาจจะไม่ยอมรับแต่รู้อะไรไหม พี่ศิลป์น่ะ เขาต้องการอยู่กับฉัน <laughs> แต่การอยู่แบบเธอเนี่ย สังคมอาจจะยอมรับนะ แต่พี่ศิลป์เขาไม่นอนกับคนอื่นแบบนี้ เธอมีความสุขจริงๆเหรอ
บังเอิญความสุขของฉันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความรักของพี่ศิลป์หรอก แต่มันอยู่ที่ว่าฉันได้แต่งงานกับพี่ศิลป์ต่างหาก <laughs> ในขณะที่เพศอย่างเธอเนี่ย ได้แต่อิจฉา เพราะว่าฉันคือความรัก และความถูกต้องของสังคม ซึ่งพวกเธอทำไม่ได้